สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาเปิดตัวคุณยายของน้องเลน่านะคะ มาพร้อมกับอาหารจานเด็ดของทางภาคใต้ ที่มีโภชนาการสูงและเต็มไปด้วยสรรพคุณทางยา นั่นก็คือข้าวยำคลุกหรือข้าวยำเครื่องแบบโบราณค่ะ ครั้งที่พวกเราไปไทยและไปพักที่บ้านที่จังหวัดกระบี่ ดาวก็จะพาน้องเลน่าไปกินอาหารเย็นที่บ้านคุณยายนะคะ ซึ่งอยู่ห่างออกไปเพียงแค่ 2 กิโลเมตรเท่านั้น วันนี้พอจอดรถหน้าบ้านคุณยายก็ได้กลิ่นหอมสมุนไพรมาแต่ไกล พอเข้าไปดูนะคะ ก็เห็นคุณยายกับเพื่อนๆกำลังวุ่นอยู่กับการหั่นผักเตรียมวัตถุดิบในการทำอาหาร ข้าวยำคืออาหารพื้นบ้านของทางภาคใต้นะคะ แต่ละท้องถิ่นก็จะมีสูตรที่แตกต่างกันออกไปค่ะ ทางภาคใต้ตอนล่างก็จะเป็นข้าวยำน้ำบูดูนะคะ ส่วนสูตรข้าวยำที่คุณยายจะทำให้ดูในวันนี้นะคะ นิยมทานกันในภาคใต้ตอนกลาง ที่ดาวรู้ก็คือมีจังหวัดนครศรีธรรมราชกระบี่พังงาและภูเก็ต ข้าวยำสูตรนี้รสชาติจะค่อนข้างจัดนะคะ เพราะว่าเป็นการนำข้าวไปคลุกกับเครื่องแกง ส่วนวัตถุดิบหลักสำคัญของข้าวยำก็คือใบไม้ใบสมุนไพรหลากหลายชนิด ซึ่งวันนี้ก็มีใบไม้ทั้งหมด 10 ชนิดด้วยกัน มีใบขมิ้น ใบยอ ใบพาโหม ใบมะกรูด ใบขนุน ใบพริก ใบข่า ใบกระทือ และใบชะพลูค่ะ นำมาห่อเป็นม้วนรวมกันแบบนี้นะคะ แล้วก็หั่นฝอยให้ละเอียด นำไปคลุกเคล้าผสมกับวัตถุดิบอื่นๆ มีอะไรอีกบ้าง เดี๋ยวเราไปฟังคุณยายกันค่ะ
ค่ะน้ำข้าวยำ
น้ำข้าวยำน้ำหวาน
อืม
นี่นะคะ ใส่อะไรบ้างคะคุณแม่
ก็ใส่ มะขาม
ใส่กะปิ
น้ำตาล
น้ำตาล
กะปิ หอมด้วยตะไคร้ด้วย
อืม
น้ำปลา
อืม
อันนี้ก็จะเป็น
อันนี้ก็เป็น ปลาแห้ง
ปลาแห้งกับ มะพร้าวคั่ว
มะพร้าวคั่ว
อันนี้ก็เป็นพริกแกง
พริกแกง
ใช่ฮะ เครื่องแกงนะ บ
เครื่องแกงไม่ใช่แกง
างที่เขาจะไม่ใส่เนาะบางที่ไม่เห็นใส่เลยแต่บ้านเราจะใส่มันจะเผ็ดกว่าใช่ไหมมันจะเผ็ดร้อนกว่า อันนี้อะไรคะ
หยาบเกือบตาย
อันนี้ผัก
ผัก
ก็มี
มีหลายอย่างเมื่อกี้
หลายอย่างค่ะ
ที่ห่อไปใช่ไหมที่ม้วนไปนั่นนะคะนี่เขากำลังหั่นอยู่นะฮะ
ใช่ใช่
แล้วก็มีมะม่วงเปรี้ยว แล้วก็มีข้าวนะคะ
วิธีกินข้าวยำก็คือจะนำส่วนประกอบทั้งหมดมาคลุกรวมกันค่ะ ขั้นตอนแรกจะคลุกข้าวกับน้ำข้าวยำค่ะ หลังจากนั้นก็จะใส่พริกแกงลงไป คลุกพริกแกงกับข้าวให้เข้ากันดีแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นก็จะใส่ปลาป่นนะคะ แล้วก็ตามด้วยมะพร้าวคั่วค่ะ คนให้เข้ากันก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยผักสมุนไพรหลากหลายชนิดซึ่งเป็นพระเอกของงานนี้ นี่คุณยายหั่นดอกดาหลาใส่ไปด้วยนะคะ เพื่อความสวยงาม ตบท้ายด้วยมะม่วงเปรี้ยวนะคะ ถ้าไม่มีให้บีบมะนาวซีกใส่ก็ได้ค่ะ ข้าวยำที่บ้านดาวก็จะนิยมคลุกกันเป็นกะละมังแบบนี้เลยนะคะ แล้วแค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ สามารถตักแบ่งทานได้เลยค่ะ ตอนเด็กๆนะคะ ดาวจำได้ว่าการทำข้าวยำเป็นกิจกรรมที่สนุกมากๆ เพราะเป็นการรวมตัวของหลายครอบครัวนะคะ เนื่องจากข้าวยำเนี่ยมีวัตถุดิบค่อนข้างเยอะนะคะ ต้องการคนทำหลายคนดังนั้นเนี่ยเป็นการรวมตัวกันมานั่งทำด้วยกันพูดคุยสุดท้ายก็ทานอาหารร่วมกันนะคะ เป็นอะไรที่สนุกมากๆเลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและติดตามนะคะ ดาวฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะ แล้วพบกับพวกเราได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ